ดีค่ะพบกับดิฉันฟาโดยและนี่คือรายการไกลบ้านค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ
ค่ะ
น้องใบเฟิร์นเมธิสาเกิดกลุ่มทองค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะจากหน้าสตรีที่ส่งค่ะอายคนอายคนมากเลยอะค่ะ
อร่อยเลย
และและและแขกรับเชิญพิเศษค่ะ น้องน้ำนะคะยาตวีกำปาค่ะ วันนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นกับน้องน้ำบ้างคะไหนเล่าหน่อยค่ะ
ไม่พูดดีฟ้า
แรงมากเลยอ่ะ
เป็นใครว่าคนได้
อันนี้จะหลบ น้องน้ำจะหลบบ้านแล้วเหรอ
นี่ลง YouTube นะ
ได้
คนชายเสืออะไร
ไม่บอก
อ้าว อะไรอ่ะนั่นลง
ไม่ละมุน้ำ
อ๋อโอเค ไม่ระบุน้ำแต่ว่าเห็นหน้าก็คือรู้แล้ว แล้วก็คลิปนี้จะเป็นไวรัล
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่า ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนคะน้องใบเฟิร์นขา
เรากำลังจะเดินไปที่ที่เราปักหลักอยู่ค่ะ
ปักหลักอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันต้องปักปักแบบ
ไปเลย ปักด้วย
ปักโคลนใช่ไหมคะ
เออ นั่นมันปลักไหม นี่ค่ะสมาชิกเลยสมาชิก
อุ้ย นี่ค่ะ สมาชิกใหม่ค่ะ น้องหงสุพัชยาศรีสุขใสกาโบกมือ
สวัสดีค่ะ
bye bye หน่อยค่ะ ทักทายค่ะ จากหน้าโรงเรียนสตรีทุ่งสงนะคะ
ค่ะ รอบดาที่ตุดโดนตะกู
และก็นะคะพิเศษนะคะ วันนี้เราเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ อย่างนี้เราควรทำอะไรดีคะน้องใบเฟิร์นค่ะ
เป็นค่ะ กลับบ้านไปนะคะ ไม่ต้องอาบน้ำค่ะ นอนเลยค่ะ
คำแนะนำดีๆนะคะเรื่องราวดี
กลับบ้านไปค่ะ ต้มน้ำใส่มะนาวดื่มค่ะไม่เพียน
ๆ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็ขอจบการไกลบ้าน
เออรายการไกลบ้าน
ไม่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ อยู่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 ห่างกันไม่กี่เออกิโลเอง
กิโลอนุกฟารถเราฟาปริกฟาปริก
เราฝ่าเรา
ฟาปริก
ฝาอันฝาอัน
ไปหน่อย
เอาละค่ะบ๊ายบายค่ะโบกมือทักทายเลยค่ะบ๊ายบาย